ขอกราบคารวะต่อ พระคุณทุกท่าน ขอกราบคารวะต่อหลวงปู่เทียน จิตตสุโภ เคารพต่อคณะสงฆ์ทุกรูป เจริญในธรรมแก่ญาติโยมสาธุชนทุกคน วันนี้ ผมรู้สึกหลวงพ่อเองรู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าคนไทย รู้จัก พระสงฆ์ไทยคือพระคุณเจ้าข้าหลวงพ่อเทียน ซึ่งเป็น ปูชนีย บุคคล มาห้าร้อยปีมาแล้วร้อยกว่าปีมาแล้ว ก็ไม่คิดว่าในการใช้ชีวิตเกิดขึ้นมา ได้เช่นนี้มาเห็นเราก็รู้สึกว่า นี่คือ คนไทย ที่นับถือพุทธศาสนา อย่างแท้จริง ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อเสียงบุคคลเหล่านั้นได้ ขอให้ถือว่าทุกๆคน หลวงตานั่งอยู่นี่ เกือบสองชั่วโมง ไม่รู้ว่าท่านผู้สอนบรรยายธรรมพูดเรื่องอะไร หูไม่ดี เก้อเก้อเขินเขิน เพราะตัวเองนี่ มันหมดสภาพเรื่อง การใช้งานต่างๆจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่างเดียว เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่ได้หัวข้อว่าท่านทั้งหลายให้พูดเรื่อง การมีสติซื่อๆที่หลวงพ่อเทียนสอน ก็ ก็พูดได้เพราะ สิ่งที่มีสติซื่อๆเนี่ยมันไม่ใช่ความจำเป็นการสัมผัสลืมไม่เป็นในชีวิตนี้ รู้จักหลวงพ่อเทียนในฐานะที่หลวงพ่อเทียนสอน ให้มีสติซื่อๆเนี่ย มัน คิดถึงพ่อถึงแม่เกิดมาไม่มีใครสอนอย่างนี้เลย เสียดาย ทุกคนที่มีความผิดพลาด มีสติซื่อๆเกี่ยวกับชีวิตทุกส่วน นะ นี่จะเป็นกายเป็นใจเป็นความคิดเป็นความสุขความทุกข์ เป็นอะไรก็ตามแปดหมื่นสี่พันเรื่องเกิดไปใจมีสติซื่อๆเรื่องเดียว เท่านั้นเอง เห็นมันหลง รู้สึกตัวเห็นหลง หลงไม่มีรสชาติ ไม่มีรสชาติอะไรหลงอ่ะ ได้ทำแล้วไปทำกับความหลงแล้วแล้วไปแล้ว เหมือนคนทำงาน คนทำงานต้องมีอะไรที่บ่งบอกถึงความเสร็จลงไป เราทำนาทำไร่ทำสวนทำงานทำการสร้างบ้านสร้างเรือน มันก็บ่งบอกถึงความสำเร็จได้ อะไรมันจบลงได้แล้วมันเสร็จแล้ว การศึกษาชีวิตของเราเป็นธรรมะสัจธรรมเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน มันแล้วไป ถ้ามีสติซื่อๆมันแล้ว มันหลงเห็นมันหลงไม่ได้หลง เห็นมันหลง ทำงานแล้วทำแล้วปฏิบัติแล้ว ไม่เป็นผู้หลงเติมลงไปอีก พ้นจากความหลง แล้วไปแล้ว เห็นมันทุกข์ ไม่เป็นผู้ทุกข์พ้นจากผู้ทุกข์พ้นไปแล้ว มีไม่มากในชีวิตของเราเนี่ย มีไม่มากมันไม่มีพันใหม่เหมือนเชื้อโรคสายพันธุ์ใหม่ หลงก็เดียวโกรธอันเดียวทุกข์อันเดียวเท่านั้นเอง มั่นใจที่สุดแล้ว ไม่นานนะ ถ้าทำถูกมันบ่อยมันลัด มันตรง มันซื่อๆนี่มันตรง เป็นเรื่องช้า ปฏิบัติตรงไม่ใช่ตรงแบบ ต้นเสาหนองหนทางรถจะถึงเออ ตรงมันไม่เป็นอะไรเลยตรงนะ กับอะไรก็ตามมันไม่เป็นอะไรมันตรง สู้สู้สู้ไป แต่ถูกเรื่องหลวงพ่อเทียน มารู้จักหลวงพ่อเทียนแบบนี้ ด้วยความกระตือรือร้น มันหลงสนุกนะ มีความยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นหลงเห็นทุกข์สนุก ก็เห็นของจริง สนุกไม่ใช่ทุกข์หน้าบูดหน้าบึ้งนะ ได้ของจริงได้ประสบพบเห็นของจริงที่นั่น พ่อแม่ไม่เคยสอน เกิดมาอายุสิบเกือบสามสิบปีไม่เคยมีใครสอนเรื่องนี้เลย มาพบหลวงพ่อเทียน เข้า ก็คือร้น เหมือนกับคนไป ทำงานได้ทรัพย์สมบัติ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา มันหลงได้ความไม่หลง มันทุกข์ได้ความไม่ทุกข์มันโกรธได้ความไม่โกรธ อะไรที่มันเคยมามันไม่มันไม่มันไม่ มันไม่เป็นเหมือนก่อนแต่ก่อนทุกข์เป็นทุกข์หลงเป็นหลงโกรธเป็นโกรธ วันนี้มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ทุกข์เป็นรู้หลงเป็นรู้โกรธเป็นรู้ทุกข์เป็นรู้อะไรต่างๆมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปเห็นว่าเออ ถ้าจะพูดว่า ผู้ที่เจริญสติแบบซื่อๆนะเป็นกระแสแห่งพระนิพพานเลย เป็นกระแสไปเลย เห็นกระแสไปเลย มันเห็นทิศทางไปเลย มันก็จะต้องขยัน เหมือนนั่งรถถูกเส้นถูกสาย ถูกแผนที่ มันก็สบาย มั่นใจในการกระทำ มีความมั่นใจเนี่ย <coughs> นี่คืองานที่หลวงพ่อเทียนสอน เหมือนอะไรก็เห็นซื่อๆซื่อๆไป ไม่มีรสชาติ ในโลกก็ว่าได้ แต่ก่อนทุกข์สุขมีรสชาติ เดี๋ยวนี้มันไม่มีรส อันคงไม่เป็นไรมันเหนือรสทั้งปวงยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่ มีความไม่เป็นไรยิ่งใหญ่ ถ้าจะว่าอยู่เหนือโลกก็ว่าได้ชีวิตเราเนี่ย ถ้าเป็นสุขมาเห็นความไม่เป็นไรก็หมดค่า ทุกมาก็หมดค่า อะไรเกิดขึ้นมาก็หมดค่า ฝั่งทะเลก็มีกำลัง ภูเขาศิลาแท่งเพชรก็มีกำลัง กาลเวลาก็มีกำลัง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ก็มีกำลัง ความไม่เป็นไรมีกำลังมากที่สุดเลย มา สัมผัสกับความไม่เป็นไรในชีวิตเราที่เราได้ ได้หลักการใช้ชีวิตคือได้ชีวิต ชีวิตมันต้องได้แบบนี้ไม่ใช่มาหายใจเข้าหายใจออกคือชีวิต ชีวิตนี่มันไม่ใช่อะไร ถ้ายังไม่สุขทุกข์ไม่ใช่ชีวิต ยังพอใจยังไม่พอใจอยู่ไม่ใช่ชีวิต ชีวิตมันไม่เป็นไร ลองดูเถอะ มันจะไม่เป็นกระแสไปสู่มรรคผลนิพพานได้ยังไง นะ ใหญ่มาก อากาศไม่เป็นอะไร สิ่งเหล่านี้ ถ้าจะอยากจะพูดว่าอยากหลงแทนท่านผู้หลง อยากจะเป็นทุกข์แทนท่านที่เป็นทุกข์ อยากจะเป็นผู้เจ็บแทนท่านที่เป็นผู้เจ็บที่เจ็บ อยากจะตายแทนท่านที่ตาย เพราะว่ามันเป็นอะไร ก็เจ็บก็เป็นทุกข์ไม่ใช่ไม่เป็นอะไร แข็งเหมือนเจ็บไม่เป็นผู้เจ็บ นี่คือเรารู้ซื่อๆรู้ซื่อๆเป็นอย่างนี้ แต่บังคับข่มขืนให้มีสุขมีทุกข์มันเป็นไม่ได้ข่มขืนตัวเราเป็นความทำให้เรา มันเป็นไปไม่ได้ รู้จักหลวงพ่อเทียนแบบนี้นะ